สวัสดีครับข้าวเช้ามื้อนี้พากินข้าวทอดไข่ครับกับปลาร้าใส่พริกผงครับ พอดีได้ปลาแดกมาจากบันเสียวครับ เอ้ซื้อกุหนาน้ำเพิ่นอยู่บันเสียวครับเจ้าของอยู่กุหนาเพิ่นเอาปลาแดกให้ครับ ให้มากินเอาเงินไปจ่ายเพิ่น ครับ กับทอดไข่ทอดไข่ก็ ทอดเหลือมาครับแต่ว่านนี้ ตื่นแต่เช้ามาก็มากินครับข้าวเช้ามื้อนี้ครับ ปลาแดกก็แซ่บๆปลาแดกครับเพิ่นให้มา ว่านหมูทอดไข่สามหน่วยครับว่านนี้ ไข่ไก่ ทอดสามหน่วย มาครับกินของกันครับ ก็ผมขออภัยเด้อครับผมปิด คอมเมนต์ไว้ มันแสดงความคิดเห็นครับ ผมบ่เปิดให้แสดงความคิดเห็นครับขออภัยหลาย คนมาก่อกวนหลายครับ <coughs> เพราะเขามาด่าผมหลายผมสูนผมเลย บ่เปิดให้เขาแสดงความคิดเห็นครับ ผมมา ผมมาลองใจเบิ่งแล้วครับ บ่เป็นอย่างที่คิดดอก มันด่าครับว่าผมเลย <coughs> บ่เปิดแต่มัน บ่เปิดแต่มัน คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ตอนปลาร้า ปลาร้าเพิ่นก็ แซ่บๆเลยครับ ของยายถ้าเป็นเสียวนะฮะ คนไอ้ผมไปซื้อกุหนาเพิ่น ตัวเก่าขายแล้วครับ ขายขึ้นในร้านเพิ่นแล้วมาซื้อตัวใหม่ ซื้อตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่าครับ ซื้อกับไทบ้านเสียว แต่ยังตลาดเท่าไหร่ครับ งานตลาดเขาก็ฮ้อนนะครับ <coughs> ต้องมันฮ้อน ฟ้าครึ้มบางฝนตกกับบางมื้อครับ อากาศหนาวเอา มื้อนี้ไปเอาอยู่มันจะฮ้อนอีกเยอะมื้อนี้ ออกมาแตหลายมื้อครับอากาศมันร้อนมาแตหลายมื้อแล้ว ว่านก่อนหมู่ก่อนก็บ่ได้ลงคลิปเพราะว่าตัดไม้ ตัดไม้มาเฮ็ดกรงเลี้ยงอีกัวน่าว่าอีกัวน่าอีกัวน่าตัวนี้มันตัวใหญ่ครับผม บ่แม่นตัวเก่าครับตัวใหม่เด้ตัวเก่าผมขายคืนให้ร้านเพิ่นแล้ว แปดร้อยโอ้ยขายคืนให้ร้านเพิ่น บ่สิเปลี่ยนเอาเงินคืนครับ ได้นำเพิ่นแค่หกร้อยซื้อนำเพิ่นซื้อนำเพิ่นแปดร้อย เลี้ยงบ่ทันพอได้พอเลี้ยงบ่ทัน บ่ทันได้พอเดือนครับ เลี้ยงเลี้ยงบ่ทันได้พอเดือนหนึ่ง เลี้ยงบ่ทันได้พอเดือน เลี้ยงได้คราวเดียวบ่ทันได้พอเดือนก็เอาไปเปลี่ยนเอาเงินคืนครับ มาซื้อตัวใหม่ ถ้าไปตัดไม้ตัดไม้ ผมไปตัดผู้เดียว ตัดจนเมื่อยจน เมื่อยแขนครับ จนเมื่อยแขน จนปวดแขนหมดแล้วหายานวดค่ำมาปวดแขน สมัยก่อนครับตัดไม้มาเฮ็ดกงผู้นา มาเฮ็ดกงเลี้ยงผู้นาครับ ใช่ดอกได้นี่เราเอาถือครับเราแค่ร้อยเดียว <laughs> ผมให้เราเราว่าให้จักบาทเอานะผมก็เลยว่าผมก็เลยว่าเออร้อยเดียว ได้บ่ เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยว่าได้ผมก็เลยให้เพิ่นร้อยเดียว แต่ก็ตัวใหญ่เติบเลยครับผมซื้อตอมเราตัวใหญ่เติบอยู่ ว่าครับก็เอาไปปล่อย <coughs> ที่แรกเพิ่นให้ผู้อื่นก่อนนะครับให้ตำรวจ เอาไปเลี้ยงตำรวจร้านเพิ่นนั่นแหละคนไทบ้านเดียวกันเอาไปเลี้ยง บาดนี้มันเอาไปมันไปกินอัน มันก็เอาไปเลี้ยงแล้วในสวน ตำรวจ มันไปกินผักชาวบ้านนะครับ ไปกินผักชาวบ้านไปกิน อันนั้นบาดนี้เพิ่นก็เลยเอาไปปล่อย เอาไปปล่อยอยู่สวนสวรรค์ ครับ อยู่หน้าที่ผมเลี้ยงเพิ่นครับ ปล่อยสวนสวรรค์ บาดนี้ผมก็เลย ไปเอาอยู่สวนสวรรค์ครับ เอาอยู่สวนสวรรค์มา เอามาเลี้ยงครับ ก็เจ้าของอีกผู้หน้าเพิ่นพาผมไปเอา ว่า ตำรวจ กับคนแถวๆนั้นนะครับคนแถวๆหาดดอกเกียรติแถวๆสวนสวรรค์เพิ่นไป ไปเห็นเพิ่นก็จับไปปล่อยอยู่สวนสวรรค์นะครับ เพราะว่ามันมีคน คือตำรวจเพิ่นบ่เลี้ยง แต่ของอีกผู้หน้าเพิ่นเอาให้ตำรวจไปเลี้ยงตำรวจเพิ่นก็บ่เลี้ยงมันไปกินผักชาวบ้านมันก็เลย ให้ไปปล่อยอยู่สวนสวรรค์ ก็ตำรวจเพิ่นเลยไปปล่อย ปล่อยสวนสวรรค์แล้วบัดนี้ ผมอยากเลี้ยงซื้อต่อ บอกว่าเจ้าของกูน่าแล้วอยากเลี้ยงซื้อต่อมันก็เลย เออบอกไปเอาอยู่พุ่นน่ะ เราได้ไปเอาที่สวนสวรรค์เลยไปเอาที่สวนสวรรค์ แล้วหาดอกเบี้ยครับ เอามาเลี้ยงให้เจ้าหน้าที่เราเปิดให้ ว่าตำรวจเอาไปซุ่มนั่นน่ะเอาไปปล่อยสวนสวรรค์ ซุ่มเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่แถวนั่นนะครับ เจ้าหน้าที่ทำงานแก่ดินอยู่แถวนั่นน่ะแถว หาดอกเกด ก็เลยจับไปปล่อยสวนสวรรค์นะครับ ตำรวจเพิ่นเลยให้พวกเจ้าหน้าที่ซุ่มนั่นเอาจับ <coughs> จับไปปล่อยนะครับ จับไปปล่อยสวนสวรรค์ ได้ได้ไปเอาญี่ปุ่นครับแต่ว่า เขาหมดแล้วได้ครับเนี่ย เขาเหนียวหมดแล้ว เพิ่นให้ปลาแดกมากินน่ะ เมื่อเอาเงินไปจ่ายแล้วจ่ายค่าซื้อผู้หน้าเพิ่นมัน ซื้อสัตว์เลี้ยงเพิ่นเพิ่นก็เอาปลาแดกให้ เอาปลาแดกให้ผมมากิน ก็บ่ได้ซื้อ ก็บ่ได้ซื้อนำเพิ่นเนาะ <coughs> เพิ่นให้ผมก็เอา ผมก็เลยเอานะครับ แต่ว่าจังว่าผมขอทานนะบ่ได้ขอทานครับ ปลาแดกเพิ่นเอาให้ผมเลยเอาถ้าเพิ่นบ่ให้ผมก็บ่เอาผมบ่ได้เจตนาไปขอ บักใดว่าผมขอทานบักคุ้ยมึงว่ากูขอทานอิหยังผมด่ามันคืนเลย มึงว่ากูขอทานเดี๋ยวบักคุ้ยกดพ่อกดแม่มึง กด แม่กดพ่อมึง แต่ ผมด่าบัก ที่มันด่าผมครับ ผมด่าบักที่มันด่าผม ว่าผมขอทานครับผมด่ามันขึ้นกูบ่ได้ขอทานเลยบักสาดมา สัตว์ กูด่ามันขึ้นเลยมีปัญหากับกู มึงมาตีกับกูเลยมึงบ่พอใจมึงเบิ่งคลิปของคนอื่น ไปเบิ่งช่องผู้อื่นมึงเอาว่ากูขอทาน ครับตามภาษาบ้านเฮาพื้นบ้านอีสานเฮาครับ เว้า ไปเล็กๆน้อยๆครับผมบ่มีหยัง แซ่บครับข้าวเช้ามื้อนี้ครับทอดไข่ครับไอ้ อันนี้ครับทอดไข่ครับ ปลาร้า ใส่พริกผงครับจ้ำ จ้ำกินซื่อๆ เดี๋ยวพอดีอั่น กล้วยก็ซื้อมา ซื้อมากิน ว่ามันนั่น บ่ทันบ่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 ทันสุกกัน ทุกหวีนะครับบ่บ่บ่ทันสุกทุกหน่วยเด้อเมื่อวานซื้อมาแต่เมื่อวานนี่ ครับเว้าพื้นกล้วยนี่ แต่ว่า <coughs> ผมมาแช่ไว้มื้อเช้ามามันสุกแล้ว กินอยู่ <coughs> หลายอันอยู่แต่ว่าเหลือสามหน่วยทันได้สุก ตื่นแต่เช้ามานี่จะสุกเลย สุกคาหวีเลย เว้าพื้นกล้วย เดี๋ยวกินน้ำมันเข้ากัน คือไม่กูหนาเลยกล้วย <coughs> อีกูหนาอันกินกล้วยนะครับ <coughs> สัตว์อีกูหนาอันกินกล้วย กล้วยมันกินดีผัก มันก็กินดีอยู่ ซุ่มพวกผักไปหาเก็บผักน้ำทงหน้าแม่มันกินครับผักบุ้ง ผมไปเก็บแม่มันกิน ร้านก็กินดีอยู่ เดี๋ยวกินน้ำไม่เข้าครับ แดงหลอกคลิปกูไปลงกูแจ้งจับมึง กูแจ้งจับมึงเลยบักแขกขอทานออนไลน์มึงบักคุ้ย กดพ่อกดแม่มึงไปก๊อปคลิปกูไปลงยังบักสันดานมา กูด่ามึงเลยก็บักนึงบักยัง มึงอย่าก๊อปคลิปกูไปลง บอกมึงไว้ก่อนเลยมึงมีปัญหามึงตีกับกูเลยเดี๋ยวกูข้อหน้ามึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูจับข้อมึงเลยมึงบักแขกขอทานออนไลน์มึงมาโห ให้กูว่ากูขอทานนะ มึงก๊อปคลิปกูไปลงกันบ่มึงกูจักเด้อมึงรายการกูซุมื้อ มึงอย่าเด้อมึง มึงก๊อปคลิปกูไปลงนี่กูเดี๋ยวแจ้งตำรวจจับหรือกูจับเงื่อนไขลิขสิทธิ์เลยมึงมา หาเฮ็ดก๊อปปี้คลิปกูไป เผยแพร่ถึงมึงน่ะ มึงมีปัญหาหยังกับกูมาตีกับกูเลยมึงมาหากูอยู่บ้านเด้มึงบ่พอใจมึงเบิ่งช่องผู้อื่นเลยบักแขกขอทานออนไลน์ โคตรแม่โคตรพ่อมึงมึงเฮ็ดแม่งจังซี่ คุย คุยเอ้ย ครับไอ้เว้าแล้ว ด่าบัก เฮ็ดคลิปบักมันเอาคลิปผมไปลง มันก๊อปปี้เอาคลิปผมไปลง ผมด่าบักนั่นนะครับด่าบักช่องบักแขกขอทานออนไลน์ มึงหนีบ่พ้นดอกมึงมีปัญหากับกูมึงมองกูดิบักแขกขอทานออนไลน์ มึงเอา มึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยว ผมบ่ได้เว้าไผผมบอกบักห่านี่แหละ เว้าให้บักที่มันเฮ็ดช่องแขกขอทานออนไลน์มานี่แหละผมด่าช่องบักนี่แหละ คนอื่นผมบ่ได้ด่า แต่ว่าผู้ใดที่ก๊อปคลิปผมไปลงผมด่ามัน ผมด่าเลย ผมบอกไปก่อนเลย ผมสูนแล้ว มึงเห็นเบิ่งคลิปนี้มึงจะเอาคลิปนี้ไปลงเด้อผมเอาคลิปนี้กูไปลงเดี๋ยว แจ้งความไปแล้วเอาภูมิกับเดี๋ยวมึง ภูมิกับกาฬสินธุ์รู้จักกันนำกูเด้ บอกไว้ก่อน มึงจะว่าบ่รู้จักกับกูเด้อ เพิ่นรู้จักกันนำกู ผู้กำกับการตำรวจอยู่กาฬสินธุ์น่ะกูบอกไว้ก่อนเลยมึงอย่า มาถ้าเพิ่นบ่รู้จักกันนำกูได้จริงแต่กูก็เว้า ว่าเพิ่นรู้จักกันนำกูคือเก่า แต่กูแจ้งได้เพิ่นก็รู้จักกันนำกูคือเก่าทีหลังอ่ะ ช่วงนี้เพิ่นบ่รู้จักกันนำกูก็จริงแต่กูไปแจ้งมันก็รู้จักกันนำกูแล้ว ผู้กำกับการตำรวจ เมืองกาฬสินธุ์นี่ แจ้งจับมึงอีหลีมึง ตั้งช่อง แจกขอทานออนไลน์มาติมึง ตั้งโคตรแม่งวะแนวนี้ แต่มึงตั้งช่องมึงเปลี่ยนช่องเลยมึงเปลี่ยนชื่อว่า ให้เจ้าเปลี่ยนชื่ออื่นจะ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 ตั้งชื่อแจกขอทานออนไลน์จะตั้งแนวนี้เจ้าเจ้าสิก๊อปที่ผมไปลงอ่ะผมก็บ่ได้ว่าว่าเจ้าอย่า อย่าตั้งชื่อแขกขอทานออนไลน์ผมขอร้องหลายๆตัวนี้ อันนี้ตั้งตั้งชื่ออื่นผมบอกไปด้วย เว้าเลยเด้บ่เกรงใจเด้เว้าเลยเด้ มึงมองหน้ากูดิแขกขอทานออนไลน์มึงคือช่องมึงอ่ะ มึงก๊อปคลิปกูไปลงอ่ะ มองหน้ากูดิ มึงว่ากูบ่ฮู้ มึงบ่พอใจมึงเบิ่งช่องผู้อื่นเลย มื้อใน YouTube หลาย มาสนใจหยังช่องกู กูกูบอกให้มึงแหละบักช่องแขกขอทานออนไลน์ ช่องของกูคือกาฬสินธุ์อรัญ ภูธาตุแร่ ช่องของกู นั่นคือช่องของกูอีหลี บอกไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเว้า ให้ฟังครับ <coughs> ไปพิจารณาเอาครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม